ดูผล จีนนะครับ จีนน่าจะเป็นสองตัวบนเหมือนกันนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ จีนนี่ผมจะใช้เลขชุดที่หกเป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่สองตัวท้ายพอนะครับ สามตัวมันถูกยากครับ มันมีรอบเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางคลิปนะครับ จีนเลขของวันอังคารนะครับ คือเลข ศูนย์เก้า นะครับ หลายท่านถามจริงไหมครับเลข ศูนย์เก้า ยังไงก็นี่ครับ ไม่ต้องเชื่อผมครับ จีนนะครับ มองเห็นนะครับ จีนนะครับ นี่ครับ จีนนะครับ สองศูนย์เก้า คือตัดมาแค่ ศูนย์เก้า พอนะครับ จีนเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบ ครับ สองตัวบนนะครับ เลข ศูนย์เก้า นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวครับ คือเอา ศูนย์เก้า บวก ยี่สิบสี่ จะได้ สามสิบสาม นะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้า ลบ ยี่สิบสี่ จะได้ แปดสิบห้า จะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่ตอนจิ้มจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้าง ตัวสองตัวหรือยังไงก็ได้นะครับ เลข ศูนย์เก้า นะครับ เลขกลางครับ เช้าปิด สามห้า ก็ไม่ถูกนะครับ มาถูกรอบปลาย รอบปลายปิด แปดแปด นะครับ ปลายปิด แปดแปด นะครับ ท่านที่ถามสักครู่ในไลน์กลุ่มก็คือแบ่งปันกับรุ่นเดือนละ สามร้อย บาทนะครับ ต่อหุ้นทั้งหมดที่ผมลงให้ตามปกตินะครับ ก็มันมีสองรอบนะครับที่บอกไว้เช้าบ่ายนะครับ สมมุติถ้าเช้าถูกคือหยุดนะครับ ไม่แนะนำให้ตามบ่ายต่อนะครับ ถ้าเช้าไม่ถูกก็ทบมาที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับ เป็นทุนรวมพอถูกรอบบ่ายก็ยังจะได้กำไรตามนี้อยู่ ถ้าเราไปบวกลบดูเองนะครับ ส่วนท่านส่วนท่านที่จิ้มในเว็บที่จะจ่าย เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ก็จะถูกได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มาเดิมครับ แนะนำรูดเริ่มรูดทุนหนึ่งชุดนะครับ เริ่มเล่นตัวละบาทสองบาท แนะนำมีทุนสำรองอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกแบบนั้น คือมันไม่สามารถถูกทุกวันตลอดไปได้ครับ คำว่าถูกทุกวันคือถ้าไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่าย ไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่ายอย่างนี้ครับ มันถูกทุกวันไปจนถึงสิ้นปีไม่ได้ครับ ยังไงมันก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ จะหลุดวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นเวลาหลุดท่านต้องดึงทุนออกมาครับ ส่วนถ้าเกิดไอ้วันที่ถูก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 อะ มันครอบคลุมส่วนที่หลุดแล้วก็คือได้กำไรตลอดไปนะครับ แต่ว่าใครจะได้มากได้น้อยช่วงไหน จะเดินมากหุ้นตัวไหนจะเดินดีมากเดินน้อยก็อีกอันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับ คือการถูกไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่ว่า จะได้กำไรมากขนาดไหนอีกเรื่องนึงครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับทักษะ ประสบการณ์ของแต่ละท่านด้วยส่วนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ